อะไรที่เหลือในร้านเอามาหมดเลย เหมาร้านวันนี้ครับ
ทุกคนจำป้าแมวคนนี้ได้ไหมครับ
ขอบคุณค่ะที่เมตตา สุขภาพแข็งแรงอายุยืนหัมื่นหมื่นปีนะคะ
คร บ
อุ้ยมือหนูมัน
ไม่เป็นไร เนี่ยเป็นคนที่
หนูสู้ค่ะหนูสู้
คิดบวกมากและสู้มาก
ค่ะ ค่ะ สู้จน
เป็นกำลังใจให้และต่อไปเนี้ย
ค่ะ
พยายามเปลี่ยนร้านเปลี่ยนที่ดินเป็นของเราให้ได้นะ
อุ้ยมีจริงเหรอคะ
มี
วันนี้อาจารย์ขับรถผ่านร้านป้าแมว แต่ปรากฏว่าร้านป้าแมวหายไป ทำให้อาจารย์ค่อนข้างตกใจแล้วก็ใจหายเหมือนกันครับ ป้าแมวเปิดร้านขายส้มตำอยู่ที่ถนนเฉลิมพระเกียรติร9ซอย28ครับ และเป็นร้านที่อาจารย์เคยมาเหมา ตอนนั้นป้าแมวเล่าให้ฟังนะครับว่ามีปัญหาการเจรจาต่อรองกับเจ้าของที่ทำให้ป้าแมวค่อนข้างจะเครียดพอสมควร ผ่านมาเกือบ1 ปี ตอนนี้ร้านของป้าแมวหายไปแล้ว อาจารย์รู้เลยนะครับว่าป้าแมวต้องเศร้ามากแน่ๆ เพราะว่าป้าแมวรักร้านนี้มากเหมือนกับบ้านของป้าแมวอีกหนึ่งหลังเลย โดนัทเล่าให้ฟังนะครับว่าตั้งแต่อาจารย์ไปร้านป้าแมว ป้าแมวขายของดีขึ้นมากๆ ดีขึ้นหลายเท่าตัวเลย เวลาที่เทวาลัยของเรามีงาน ป้าแมวจะชอบนำอาหารมาฝากทุกคนแล้วก็ทำโรงทานเสมอ
รอบก่อนพนักงานไม่ได้เลี้ยงไม่ได้ซื้อข้าวเลยป้าแมวก็เอาข้าวมาให้ ส้มตำลาบ ไก่ย่าง
อืม
ถาดไม่ได้แบบว่าให้ทีละถาดจะให้สองถาดใหญ่ ให้สองถาดใหญ่มีแบบลาบน้ำตกอะไรเงี้ย
เนาะ
ข้าวเหนียวกระติกหนึ่ง
น่ารักจัง
ตัวอาจารย์พอมาถึงสิ่งแรกที่เห็นคือลูกศิษย์ลูกหาเยอะมากครับ และอีกหนึ่งคนนั่นก็คือน้องโฟกัสครับ น้องโฟกัสคือคนที่อาจารย์เคยไปช่วยครับ วันนี้น้องเอาขนมมาแจกทุกคนด้วยนะครับ เพราะว่าตั้งแต่ลงพลักหน้าทองแล้วทั้งสุขภาพของน้อง และการเงินของน้องดีขึ้นมากๆเลยครับ เหมือนเดิมนะครับ ทุกครั้งที่อาจารย์จัดงาน อาจารย์จะจัดงานใหญ่แล้วก็ปราณีตแบบนี้เสมอ เศียรครูที่ทุกคนเห็นนี้เป็นเศียรครูต้นแบบนะครับ และอาจารย์จะจำลองขึ้นมาอีกหนึ่งชุด เพื่อมอบให้กับลูกศิษย์ที่เข้าร่วมพิธีครับ แต่มีเพียง9เศียรเท่านั้นนะครับ ตัวอาจารย์รู้สึกเป็นห่วงป้าแมวมากเลยนะครับ ไม่รู้ว่าตอนนี้ไปเปิดร้านที่ไหน แต่วันนี้อาจารย์ต้องเข้างานก่อนนะครับ เพราะว่าวันนี้มีงานสะเดาะเคราะห์เสริมมงคลตามวันเดือนปีเกิด และก็ไหว้รับราหูที่จะจรในวันที่ 17 นี้ด้วย ก็เลยต้องให้โดนัทรับหน้าที่ในการตามหาร้านป้าแมวแทน เรามาลุ้นกันนะครับว่าโดนัทจะทำภารกิจนี้สำเร็จหรือเปล่า ความพิเศษของงานวันนี้นั่นก็คือทุกคนที่เข้าพิธีจะได้ทำพิธีกับพราหมณ์อินเดียโดยตรงครับส่วนคนที่ฝากดวงออนไลน์มาตัวอาจารย์จะทำหน้าที่ในการภาวนาอธิษฐานแทนทุกคน งานมีอีกครั้งวันที่ 17 ตุลาคมนี้นะครับเป็นวันที่ราหูย้ายพอดีเป็นการไหว้รับราหูและสะเดาะเคราะห์ในวันนั้นเลย ตัดภาพมาที่โดนัทที่ต้องตามหาร้านป้าแมวโดยมีเดชเป็นคนช่วยขับรถครับ ทุกคนลองฟังเรื่องราวจากป้าแมวที่พูดในสายกับโดนัทนะครับ
จ้า
ครับป้าแมวป้าแมวร้านเก่าไปไหนล่ะ
<laughs> เขาขึ้นอีก8,000เป็นตั้ง20,000หนีหัวซุกหัวซุนเขาให้ออกเลย
แล้วเขาอันนี้คือเขาไล่ที่เลยเหรอ
เขาถ้าอยากอยู่ขึ้นอีก8,000เป็น20,000เขามีคนมานั่งเฝ้า
อืมไม่เป็นไรไม่มีคนถามหาร้านป้าแมวแล้วมาดูให้แล้วไม่อยู่ไง
ค่ะ ค่ะ
เหลือแต่ซาก
<laughs> อยู่
เหลือแต่ซากร้าน
<laughs> มันไปไหนวะเกือบไม่ทันกันนี้หัวซุกหัวซุนจ้ะ
และตอนที่อาจารย์กำลังทำพิธีแทนทุกคนที่ฝากดวงมาโดนัทที่รับหน้าที่ตามหาร้านป้าแมวก็เข้ามาหาอาจารย์พร้อมกับข่าวดีนะครับว่าตอนนี้หาเจอแล้วทำเอาอาจารย์ยิ้มเลยครับ
ก็นี่ไงคะนู่นค่ะเป็นลำๆขึ้นเลยค่ะอยู่ด้านบน
ป้าแมวครับอาจารย์เจอป้าแมวแล้วอยู่อีกฝั่งหนึ่งแต่ว่ายังเยื้องกัน
จะบอกว่าทุกท่านจะคิดว่าเป็นอ้อย
แต่จริงๆแล้วคือ
เป็นกล้วยใช่ไหม
แล้วป้าแมวว่าไง
ใช่
มะม่วงสุก
ช่วงนี้แหละคน
จะเห็นหน้าเราแกจะเป็นยังไงบ้าง ไปให้กำลังใจก่อนหลังจากที่เสร็จพิธีรอบเช้าอาจารย์ยังไม่ทานข้าวครับเพราะว่าตั้งใจจะไปเซอร์ไพรส์ป้าแมวและให้กำลังใจป้าแมวที่ร้านอยากรู้นะครับว่าถ้าป้าแมวเจออาจารย์แล้วป้าแมวจะเป็นยังไงโดนัทบอกว่ากลัวป้าแมวจะเป็นลมแล้วแกจะเป็นยังไงบ้าง
ดีใจได้แต่ว่าหนูอยากเป็นลม หนูกลัวอย่างเดียว
กลัวแกเป็นลมเหรอ
ใช่
ไหนแกอยู่ไหนหาแกก่อน ขับรถมาประมาณ 15 นาที ตอนนี้จอดที่หน้าร้านป้าแมวแล้วนะครับ แต่พอมองเข้าไปในร้านหาป้าแมวไม่เจอครับ เพราะว่าปกติแล้วป้าแมวจะอยู่หน้าร้านเสมอ โดนัทก็เลยต้องโทรหาครับ ปรากฏว่าตอนนี้ป้าแมวอยู่ที่บ้านกำลังหมักไก่ครับ เพราะว่าไก่ที่เตรียมไว้หมดไปแล้ว ได้ยินแบบนี้ดีใจมากๆเลยนะครับ ที่เห็นลูกศิษย์ของตัวเองขายของดีตลอด 1 ปีที่ผ่านมาจนถึงวันนี้ ถึงแม้จะต้องย้ายร้านแต่ก็ขายดีเหมือนเดิม
ปกติคนขายเขาจะขายหมักช่วงเช้าแล้วมาขาย กึ่งเย็น
ช่วง
แสดงว่าถ้าหมักแบบนี้คือ
หมักเพิ่มแสดงว่าขายดีมาก
หมักเพิ่ม
วันนั้นแกไปหาที่เทวาลัยแกบอกว่าเมื่อก่อนขายได้วันละ50ตัวก็เหนื่อยแล้ว ทุกวันนี้100กว่าทุกวันเลย
ใช่
ป้าแมวบอกว่าจะปั่นจักรยานออกมาหานะครับ ตัวอาจารย์และทีมงานยังไม่ลงรถนะครับ เห็นคนที่ปั่นจักรยานใส่เสื้อสีฟ้านั่นไหมครับ คนนี้เลย ตอนนั้นตัวอาจารย์ก็ตื่นเต้นนะครับ แต่ให้โดนัทลงไปก่อนเพื่อให้ป้าแมวไม่สงสัย
ค่ะ อันนี้ไก่ตัวนะคะ ตัวละ140ค่ะ
และขณะที่ป้าแมวกำลังนำเสนอไก่ย่างอยู่นั้น อาจารย์ก็ลงมาพอดีครับ ป้าแมวเห็นอาจารย์แล้วดีใจมากนะครับ เวลาพบอาจารย์ป้าแมวจะขอกราบอาจารย์แบบนี้เสมอ เพราะป้าแมวอยากขอบคุณสำหรับชีวิตใหม่ที่อาจารย์ช่วย อาจารย์ถือโอกาสนี้ประชาสัมพันธ์นะครับว่าทุกคนเมื่อเจออาจารย์ไม่ต้องก้มกราบอาจารย์ ยืนคุยกันสวัสดีกันตามปกติได้เลยครับ
ไม่คิดไม่ฝันหนูเลอะหนูไม่เอาค่ะ มันสกปรก ไม่คิดไม่ฝันเลย
เป็นไงบ้างร้านใหม่ดีไหม
ดีค่ะ
เวลาที่อาจารย์สัมผัสป้าแมว ป้าแมวชอบบอกว่าอาจารย์อย่าจับหนู เพราะว่าตัวหนูเหนียวเหงื่อก็เยอะ แต่อาจารย์ก็ไม่ยอมเหมือนกันครับ
โดนัทมาก็ได้
มาเยี่ยมไงเห็นเปิดร้านใหม่ย้ายร้านใหม่ก็มาให้กำลังใจ
ขอบคุณค่ะ
ขอให้ขายดีมากขึ้นเรื่อยๆนะตอนนี้ขายดีไหม
ค่ะ ขายดีค่ะหนูคอยจอดอยู่ตรงนู้นแล้วหนูคอยบอก หนูขอกลับได้ไหมขอกลับสักล้านล้านครั้ง กลับล้านล้านครั้ง ล้านล้านครั้ง
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
โอ้ยโอ้ยล้านครั้งก็ล้านครั้งก็
ไม่เอา ไม่เอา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 แค่นี้ก็โอเคแล้วดีแล้ว
แล้วหนูฝากขอบคุณได้ไหมคะฝากขอบคุณศิษย์จักรพรรดิทุกคนเพราะทุกคนก็มาบอกว่าป้าแมวหนูจากศิษย์จักรพรรดิแล้วก็ทุกๆคนหนูไม่มีอะไรให้ก็ขอให้ทุกๆคนที่มาอุดหนุน ร่ำรวยมั่งคั่งคิดสิ่งไหนก็ขอให้มาด้วยอัศจรรย์ทันใดเหมือนหนูชั่วชีวิตนี้หนูจะไม่ลืมพระคุณค่ะภพไหนชาติไหนหนูก็ไม่ลืมพระคุณ ไม่ลืมพระคุณ
เดี๋ยวจะขายดีกว่านี้อีกจะขายดีขึ้นเรื่อยๆนะ
รู้ไหม
ป้าแมวเล่าให้ฟังนะครับว่าตั้งแต่พบอาจารย์ตอนนี้ชีวิตเปลี่ยนไปมาก จนถึงขั้นอยากกราบอาจารย์เป็นล้านครั้งเลย นอกจากตัวอาจารย์แล้วป้าแมวก็ยังขอบคุณศิษย์จักรพรรดิทุกคนที่สนับสนุนป้าแมวเป็นอย่างดีครับ คุยกันไปป้าแมวน้ำตาก็ซึมไปนะครับเพราะว่าดีใจ ตัวอาจารย์เองก็มีความสุขครับเพราะว่าได้มาให้กำลังใจศิษย์ของตนเองหลังจากที่ต้องย้ายออกจากร้านเดิมที่ขายมานานแต่ป้าแมวก็กำลังใจดีมากเลยครับลองฟังที่ป้าแมวเล่าให้ฟังครับ
จนหมดเลย หนูคิดว่าสักวันหนึ่งจะต้องดีสักวันหนึ่งจะต้องดี จะ10 ปีแล้ว มันก็เหมือนกับว่าธุรกิจบางธุรกิจที่เขาบอกว่าดันทุรังไปก็มีแต่เจ๊งกับเจ๊ง แต่หนูก็มีวันที่ว่าสักวันหนึ่งต้องดีเพราะว่าอาจารย์มา ก้าวขามาวันนั้นจนถึงวันนี้ โอ้ยแบบปลื้มปลื้มมากค่ะจนถึงทุกวันนี้ ดีทุกวันวันธรรมดาก็เพิ่มขึ้นอีกเท่าเสาร์อาทิตย์ก็เพิ่มอีกเยอะ
อ๋อดีใจจัง
ค่ะจนถึงวันนี้ค่ะ
สูงสุดทุกวันเนี้ยค่ะสูงสุดทุกวันนี้ได้วันละ
ถ้าวันธรรมดาหนูก็ได้เกือบ50ถ้าเสาร์อาทิตย์หนูก็ได้100ขึ้น ค่ะหนูไม่เหนื่อย
ดีใจจังเลยเดี๋ยวพาทุกคนดูก่อนกับข้าวของนะเนี่ยพามานำเสนอ
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
ร้านก่อน นำเสนอร้านก่อนลุก
โอ้ยหนูเหนียวนะหนูหมักไก่
ไม่เป็นไรมาลุกขึ้นมาไปนำเสนอร้านก่อนนี่
รสอยากดู
โอ้ยน่ากินเหมือนเดิม น่ากินเหมือนเดิม
ค่ะอาจารย์ทานข้าวมาหรือยังคะอ๋อทานเจ
อาจารย์ทานเจ
และอาจารย์ก็อยากจะเซอร์ไพรส์ป้าแมวอีกครั้งเพื่อเป็นการให้กำลังใจป้าแมวครับอาจารย์เหมาร้านป้าแมวอีกครั้งเพื่อเลี้ยงพนักงานทุกคนและจะพาทุกคนมานั่งที่ร้านป้าแมวครับแต่ต้องรอวันที่อาจารย์ออกจากเจก่อนนะครับป้าแมวดีใจมากและดูสดใสขึ้นมากกว่าเดิมทันทีเลยครับ
อันนี้มีแบบนี้ทุกวันเลยใช่ไหมครับป้าแมว
ค่ะมีทุกวันค่ะ
มีแบบนี้ทุกวันเนาะ
ค่ะ
วันที่19ตรงวันอะไรนะ วันที่19เช็คให้อาจารย์
พฤหัสครับ
พฤหัสที่19เอางี้เนาะ ป้าแมว วันที่19อาจารย์ออกเจ เด็กๆที่ออฟฟิศก็ออกเจ งั้นวันที่19อาจารย์เหมาหมดร้านเลยแล้วก็ เหมาหมดร้านไปให้เด็กๆเดี๋ยวพาเด็กๆมากินที่นี่ดีกว่า
โอ้ย
ฮะ เฮ้ยไม่ได้วันที่19อาจารย์ติด ต้องเป็นวันที่20 20นะเอาวันที่20
ค่ะ ค่ะ
วันที่20อาจารย์ออกเจ
ค่ะ
เอาหมดร้านเลยแล้วก็ให้เด็กๆมานั่งกินพร้อมกันหมด
ค่ะ
มาทั้งเทพอะไรเลย
โอ้ หนูปิดร้าน ปิดร้าน
หลังจากได้พบกับป้าแมวแล้วตัวอาจารย์ก็สบายใจขึ้นเยอะที่ได้เห็นป้าแมวยังมีความสุขและยังขายดีอยู่เหมือนเดิมส่วนตัวอาจารย์ก็ต้องรีบกลับไปเพื่อเป็นตัวแทนในการอธิษฐานเข้าพิธีแทนทุกคนที่ฝากดวงมาครับ
สู้ค่ะ
จะขายดีกว่าเดิมอีกรอดูอาจารย์
ใช่ค่ะ
ขายดีกว่าเดิม โอเคเดี๋ยวอาจารย์ไปทำพิธีต่อแล้วนะ
นึกว่าฝันนึกว่าฝัน ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเจอกันอีกครั้งวันที่20เดี๋ยวแวะมาทานข้าวที่นี่นะครับโชคดีนะรักป้าแมวนะแข็งแรงนะครับ
ค่ะ ค่ะ สาธุค่ะสาธุค่ะ
ป้าแมวเป็นอีกคนหนึ่งที่เป็นตัวอย่างของการต่อสู้ครับป้าแมวอ่านหนังสือไม่ออกเขียนไม่ได้นะครับแต่สิ่งที่ป้าแมวมีคือความเพียรและความดีหากมีเวลาอย่าลืมแวะมาอุดหนุนส้มตำป้าแมวนะครับรับรองความอร่อยเสิร์ฟพร้อมกับรอยยิ้มที่แสนจริงใจของป้าแมวครับ